เข้าใจไมซ์กับสสปน
เมื่อเอ่ยถึงชื่อของเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา บางคนอาจจะนึกถึงเมืองธุรกิจเมืองแห่งการค้าหรือเมืองท่องเที่ยว แต่คุณรู้ไหมครับว่าที่นี่ยังเป็นเมืองไมซ์ที่สำคัญของภาคใต้ที่ไม่น้อยหน้าภูมิภาคอื่นของไทยอีกด้วยครับ หาดใหญ่จัดเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมขนส่ง การค้า การเงิน การส่งออกนำเข้า การท่องเที่ยวของภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ตอนล่าง และยังเป็นเมืองที่มีความพร้อมในการรองรับการจัดประชุม และงานแสดงสินค้าทั้งจากในและต่างประเทศอีกด้วย เพราะที่นี่มีท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ และที่พักมากมายนับหมื่นห้อง รวมถึงสถานที่จัดประชุมและแสดงสินค้าที่สามารถรองรับการจัดประชุม และแสดงสินค้าที่ได้มาตรฐาน คือศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ศูนย์ประชุมแห่งนี้นับเป็นศูนย์ประชุมแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตร สามารถรองรับการจัดประชุมขนาดใหญ่ได้กว่า สี่พัน คน และยังมีพื้นที่รองรับการจัดงานแสดงสินค้า และนิทรรศการได้กว่า สองร้อย คูหา สามารถจัดงานได้ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ระดับภูมิภาค ระดับชาติ ระดับนานาชาติ โดยที่ผ่านมา สสปน ได้จัดนำกลุ่มคณะผู้จัดงานประชุม งานแสดงสินค้า มาเยี่ยมชมศูนย์ประชุมตั้งแต่เปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และศูนย์ประชุมแห่งนี้ได้ให้ความร่วมมือกับทาง สสปน ในการประสานงานกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชนและสมาคม องค์กรต่างๆที่มีศักยภาพในการจัดการประชุมในพื้นที่ ซึ่งจากความร่วมมือดังกล่าว ส่งผลให้นครหาดใหญ่มุ่งสู่การเป็นเมืองแห่งไมซ์อีกเมืองหนึ่งของประเทศไทยครับ
ติดตามเข้าใจไมซ์ในตอนต่อไป หรือรับฟังซ้ำได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี อี ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์ไทย โดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ